ผักหวานผมสั่งมาจากภาคเหนือนะครับเป็นผักหวานสุกคาต้นนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสกอตไบรท์สองแผ่นนะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ เทเมล็ดผักหวาน ลงใส่กระมังนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็เอาเมล็ดที่ลอยน้ำออกนะครับ เพราะว่าเมล็ดที่ลอยน้ำนี่เป็นเมล็ดที่เสียแล้วนะครับเอาออกทิ้งได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ ปอกเอาเปลือกของเมล็ดผักหวานออกนะครับ แกะเปลือกกิ่งก้านออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดผักหวาน ที่มีเนื้อนะครับผักหวานจะมีเมล็ดจะมีเนื้อเหมือนลำไยนะครับให้เราขัดเอาเนื้อของผักหวานออก เอาสกอตไบรท์นะครับขัดเอาเนื้อผักหวานออกแต่ถ้าใครมีดินทรายนะครับเอาดินทรายคลุกคลุกเคล้ากับเมล็ดผักหวานแล้วก็เอาสกอตไบรท์ขัดนะครับจะดีออกจะออกดีมากนะครับ หลังจากนั้นเราขัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาเมล็ดผักหวานไปผึ่งลมนะครับ ให้เอาเมล็ดผักหวานไปผึ่งลมนะครับห้ามเอาไปผึ่งแดดนะครับเพราะว่าจะทำให้เมล็ดผักหวาน เสียได้นะครับ ผมก็จะเอาเมล็ดผักหวานไปผึ่งไว้ตรง ของผมนะครับผมพักอยู่กรุงเทพ เพราะว่าระเบียงห้องผมมันไม่ค่อยมีแดดมากนะครับเพราะว่ามีตึกฝั่งโน้นบังแดดไว้อยู่ มันจะเป็นที่ร่มอยู่ตลอดเวลา เวลาซักผ้าอย่างนี้ก็ สี่ห้า วันนะครับถึงจะแห้ง เราก็เอาเมล็ดผักหวานมาตากลมผึ่งลมไว้นะครับประมาณหนึ่งวันนะครับ พอผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะครับเมล็ดผักหวานก็แห้งได้ที่แล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็เอาน้ำใส่กระมังแล้วก็เอาน้ำยาฆ่าเชื้อรานะครับ ใส่ลงไปในน้ำในกระมังนะครับพอประมาณ หลังจากใส่น้ำยาแล้วผมก็จะเอาเมล็ดที่ผึ่งไว้ หนึ่งวันนะครับเอาลงในน้ำนะครับ เอาลงในน้ำที่ผมผสมน้ำยาฆ่าเชื้อราไว้ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แช่ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง พอครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะเริ่มทำการเพาะนะครับเอาเมล็ดลงดินนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีกระมังนะครับ กระมังซักผ้าที่ห้องผมเนี่ยแหละครับ กระมังที่ผมใช้ผมจะไม่เจาะรูนะครับ เพราะว่าผมจะเอากระมังที่เพาะเมล็ดผักหวานนี่เพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปลงหลุมแล้วผมก็จะเอากระมังมาใช้ต่อได้นะครับหลังจากนั้นก็เอาผ้ามาวางนะครับรองพื้นไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เทดินลงไปนะครับ ดินที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นแกบเผานะครับแกบเผากับผสมขุย เปลือกมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวนะครับผสมกัน ถ้าหากว่าใครไม่มีดินอย่างที่ผมบอกนะครับก็ใช้เป็นแกลบดำธรรมดาก็ได้ครับหรือว่า ใช้ทรายก็ได้ครับดินทรายนะครับเอามาใช้แทนกันได้เหมือนกัน เราก็ปรับหน้าดินให้เรียบนะครับ ความชื้นของดินนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของน้ำที่ใช้เวลาเรากำดินออกนะครับจะไม่มีน้ำออกตามง่ามมือนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำติดตามมือนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เปียกเกินไปหรือว่าแห้งเกินไปนะครับ พอเราได้ความชื้นของดินเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูเมล็ดเมล็ดผักหวานนะครับเมล็ดผักหวานจะงอกส่วนก้นของเมล็ดผักหวานนะครับอันนี้คือส่วนขั้วนะครับส่วนขั้วก็คือส่วนหัวอันนี้คือส่วนก้นนะครับ ให้เราเอาเมล็ดผักหวานส่วนก้นลงในดินนะครับ หรือว่าจะวางในแนวนอนก็ได้นะครับ แต่พื้นที่ผมไม่เยอะนะครับเป็นกะละมังเล็กๆผมก็เลยเอาส่วนก้นของผักหวานลงเพราะว่าเป็นส่วนของรากที่จะงอกออกมานะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆนะครับ ที่ไว้เพาะนะครับกะละมังใหญ่ๆหรือว่าถังใหญ่ๆก็วางในแนวนอนก็ได้นะครับ พอวางเมล็ดเสร็จแล้วเราก็เอาดินมาโรยทับ โรยทับไม่ต้องโรยหนานะครับเอาแค่ทั่วๆเมล็ดผักหวานก็พอนะครับ กบเม็ดผักหวานไว้บางๆให้ทั่วทุกเม็ดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าปิดไว้นะครับแล้วก็ผ้าคลุมทับอีกทีนึงนะครับ ก็ คลุมไว้ประมาณสองวันนะครับแล้วก็มาให้น้ำนะครับ หลังจากผ่านไปสองวันนะครับ เราก็มาให้น้ำกัน ผมจะใช้สเปรย์นะครับสเปรย์ฉีด แต่ถ้าใครไม่มีสเปรย์นะครับก็เอาน้ำใส่มือแล้วก็สลัดสลัด ใส่ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นน้ำก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับน้ำธรรมดา ฉีดเข้าไปเพื่อให้มันรักษาความชื้นของดินนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ากะละมังที่ผมใช้ไม่ได้เจาะรูนะครับ ถ้าใส่เยอะมันจะอับแล้วก็จะทำให้เชื้อราเกิดขึ้นได้ ก็ฉีดให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิม หลังจากคลุมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าสามวันผ่านไปเมล็ดผักหวานของเราจะงอก ได้ขนาดไหน อันนี้ก็สามวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากเมล็ดผักหวานของเราได้บ่มไว้ในกระมังนะครับสามวัน อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่าสามวันแล้วเมล็ดงอกได้ขนาดไหน แต่อย่าเพิ่งเอาไปลงหลุมนะครับ แต่ถ้าใครมีที่มีอะไรถ้าอยากจะเอาลงหลุมตอนตอนเอ่อรากงอกขนาดนี้ก็สามารถเอาลงได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะทิ้งไว้ประมาณ แปดวันถึงสิบสองวันนะครับ ผมถึงจะเอาไปลงดินนะครับ เพราะว่าผมจะรอให้รากมันยาวกว่านี้ ให้มันแทงรากยาวกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่กรุงเทพนะครับ ผมก็ลางานไว้นะครับก็กะว่าถึงเวลาผมจะกลับบ้าน ที่ผมลาไว้ก็รากผักหวานที่ผมเพาะไว้ก็ยาวพอดีนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเอาเมล็ดผักหวานที่ผมเพาะไว้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ กลับไปลงดินที่ต่างจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับ เมล็ดผักหวานสามวันนะครับก็จะมีหน่อขึ้นมารากตรงส่วนก้นนะครับจะเป็นส่วนที่มันแทงรากอันที่เราเห็นเป็นหน่อๆก็คือเป็นรากของเมล็ดผักหวานนะครับที่มันแทงรากออกมา ตอนนี้ก็เพิ่งได้สามวันก็ยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผมจะสาธิตวิธีการปลูกผักหวานลงดินนะครับ อีกทีนึงนะครับ คลิปการเพาะเมล็ด ผักหวานป่านะครับถึงแม้เราอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในสถานที่ไหนหรือว่าอุปกรณ์เราไม่พร้อมแค่ไหน เราก็สามารถ ทำได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเราใจรักในเกษตรกร ผมก็คิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาก็ทำสำเร็จมาแล้วนะครับปีที่แล้วปีที่ผ่านมาก็เอาไปลงปลูกลงหลุมได้หลายต้นเหมือนกัน ปีนี้ก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนทุกท่านที่อยากจะปลูก อยากจะทำเกษตรกรถึงแม้ตัวเองจะอยู่ในกรุงเทพนะครับก็เลยแนะนำวิธีนี้มาให้ลองทำกัน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เตรียมติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ